แท้แดวันนี้พวกเราก็นะคะมาที่กินลมชมนาสาขาระยองค่ะ แล้วก็นี่อย่าให้ฉันอธิบายพื้นที่เลย เนื้อที่เนื้อทางอะไรเนี่ยฉันอธิบายไม่ถูกหรอก เห็นป้ายไงก็เลี้ยวจวดเลี้ยวจวดมาเลยค่ะ เปิด จี พี เอส เท่านั้นค่ะสาว จี พี เอส คือแบบ โอ้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะแล้วมาถึงก็คือสแกนบาร์โค้ดแล้วก็เลือกเมนู แล้วดูเมนูที่พวกฉันสั่งมาสิ โอ้ยอลังการเวอร์เวอร์ทุกอย่างแบบว่ามาแบบว่าหิวอะเนาะก็เลยจัดนี่เลยจ้ะปลาส้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแบบนี้เลย มับเข้าไปสิมันเป็นยังไงคุณอ้วน โอ้ยอร่อยมากมาก อ่ะกินได้ไม่ยั้งในเวลาสี่ชั่วโมงนะคะบุบบับบุบบับกันเข้าไปทีเนี้ย ของก็จะมาไม่ทันเด้อฉันว่าโต๊ะมันเล็กไปนะมันต้องขยายใหญ่กว่านี้ เพราะพวกฉันกินเยอะมากโอ้ยซดหอยกันแบบสดๆไปเลยจ้า ต่อไปก็เป็นกุ้งเผาที่สั่งไว้กุ้งเผานี่ต้องสั่งไว้ก่อนเลยนะเพราะเขาจะเผาใหม่ๆมาให้เราเลย ดูหัวหน้าสิจบจับจบจับจ้วงกันใหญ่เลยค่ะฟินเวอร์ไม่ไหว ดูจากหน้าตาทุกคนนะไม่ต้องบอกเลยว่ารสชาติอาหารของเขาเป็นยังไง ก็คือดี อ่ะ ดีแบบดีอ่ะ ก็ไม่ได้ดีแบบว่าโอ๊ยดีเวอร์อะไรไงแต่คืออยู่ในระดับที่ดีนะคะ แล้วก็นี่คือมีปูไข่ดองด้วย ดูดีมันน่ากินไหมล่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ต้องเข้าอีกแล้วซดไข่เข้าไปค่ะ โอ้ยฉันแสบอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย มาต่อด้วยพิซซ่าเลยค่ะ แล้วก็ของหวานตบท้ายนี่เป็นผลไม้รวมทาร์ตน่ากินมาก ฉันก็หวังว่าไอศกรีมของฉันจะน่ากินแบบนี้ ดูสิวาฟเฟิลก็ยังน่ากินขนาดนี้ นี่จ้ะบิงซูมะม่วง ซึ่งอันเนี้ยน้อยใจนิดนึงเพราะมันไม่ตรงกับในรูป ในรูปมันจะต้องมีมะม่วงห้อยออกมาน่ะ แล้วก็นี่สตรอเบอรี่ ก็สั่งของหวานไป แต่ละคนเพื่อที่จะล้างปาก สุดท้ายก็คืออร่อยค่ะ จบ แล้วจะแวะมาใหม่นะ เพราะว่าติดใจเวอร์เวอร์